มาต่อกันที่อีกข่าวหนึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ก่อนที่ห้างจะปิดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ มีคนร้ายนั้นสวมหมวกไอ้โม่งถือปืนบุกเดี่ยวเข้าไปจี้ชิงทองที่ร้านทองในห้างของ BIG C นะคะ แต่ว่าเจ้าของร้านเนี่ยฮึดสู้ค่ะ ใช้ปืนยิงก็ทำให้คนร้ายนั้นได้รับบาดเจ็บไปค่ะ
เอาไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่นำมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่คนร้ายบุกเดี่ยวครับเข้าไปชิงทรัพย์ร้านทองโดยสวมชุดไอ้โม่งดำนะครับเดินถือปืน.38 เข้าไปในร้านทองเยาวราชแสงสุวรรณตั้งอยู่ใน BIG C ชั้น 2 ครับที่อำเภอบางปะอินติดถนนสายเอเชียในช่วงหัวค่ำคนร้ายก็ใช้ปืนจี้พนักงานในร้านซึ่งเป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็กระโดดข้ามตู้กระจกเข้าไปพยายามจะกวาดทองรูปพรรณในตู้แต่ว่าเจ้าของร้านทองคุณสจีวิ่งเข้าไปในร้านแล้วก็คว้าปืนออกมาจากร้านนะครับยิงคนร้ายไป3นัดขณะที่คนร้ายก็กำลังกวาดทองรูปพรรณอยู่แต่ว่าคนร้ายไม่ตายนะครับคนร้ายได้รับบาดเจ็บแล้วก็กระโดดข้ามตู้ทองหลบหนีไปได้เจ้าของร้านก็พยายามที่จะวิ่งนะครับนำปืนไปแต่ว่าไม่กล้ายิงเพราะว่ากลัวจะไปถูกชาวบ้านแถวนั้นแต่ก็มีการแจ้งตำรวจสภ.บางปะอินมาตรวจสอบแล้วก็ไล่ติดตามคนร้ายซึ่งคาดว่าคงไปรักษาตัวอยู่บริเวณใกล้เคียงแถวๆนี้นะครับ
ค่ะ ตำรวจเชื่อว่าคนร้ายนั้นมาดูลาดเลาก่อนที่จะลงมือนะคะ แต่ก็มาถูกเจ้าของร้านทองนั้นยิงได้รับบาดเจ็บ แต่ว่าไม่ได้ทองรูปพรรณไปค่ะ จึงได้มีการส่งชุดสืบสวนไปตามหาตามโรงพยาบาลและก็คลินิกต่างๆ ที่คาดว่าคนร้ายจะเข้าไปรักษาตัว
เตือนเจ้าของร้านทองบางคนนะครับก็บางทีดูลาดเราด้วยนะครับเผื่อคนร้ายก็ยิงสวนมาอาจจะได้รับบาดเจ็บแล้วก็อันตรายได้นะครับ